สวัสดีครับพี่น้องเอา บอกกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่า มื้อนี้มา กินข้าวแลงนำ เขยมักม่วน นะครับ ครับอ้ายเขยห้วยเม็ก เพิ่นเป็นงานหยัง กะ บุ
ไอ้คือเว้ย
แต่ว่าก็ เพิ่นเอิ้นมากินข้าวแลงว่าซั่นพี่น้อง
คือเป็นแค่ไงว่าท่านเลยออกตลอด
อ่านี่อันนี้ อ้ายเขยห้วยเม็กครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขยห้วยเม็กเขยห้วยเม็กพี่น้อง
เอ้ยมิกครับผม
เพิ่นเอิ้นมากินข้าวแลงนำกัน เอา กำลังเฮ็ด
เมียมึงเห็นเมียมึงด่าดิ
อาหารกันเด้อ เฮ็ดอาหาร กินข้าวแลงพี่น้อง
เอาไป ไปล้างมา
นี่นี่นี่เออเออ
นี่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 เอาเอาเอา
กล่องกระดาษนี่เจ้าภาพโอเค มักม่วนพี่น้อง
โอ้ครับสวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันครับ
มื้อนี้เพิ่น มีเมนูหยังแหน่เนาะเพิ่นเอิ้นมากินข้าวแลงนำว่าซั่น เนาะ
ปลาครับปลาปลา
เมนูปลาพี่น้องเออ โอ้ยตันดัง
ปลาทอดกรอบ
ขอชิมเลยเด้อ
ตันดังแล้ว
ชิมเลย
มื้อนี้เพิ่น
มันมากเลย
งานหยังล่ะมื้อนี้งานหยังนี่
งานวันเกิด
โอ้มันเกิด
น้องเจดาครับ
น้องเจด้าลูกสาวเพิ่นพุ่นน่ะโอ้ลูกสาว ลูกสาวเขยมักม่วนพี่น้องว่าซั่นพ่อเพิ่นเอิ้นมากินข้าวแลงเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังเตรียมอาหารกันพี่น้อง เตรียมอาหารมีหยังใส่เลยโอ้ มาตรฐานพี่น้องพุ่นเนาะ เบิ่งเนี่ยโอ้ยอาหารมันทอด แจ๋วเลยพี่น้อง ปลานิล กำลังอันนั้นเลย โอ้มีหยังเนี่ย เดี๋ยวหยังให้นี่ <laughs> ตันดังไป มีแนวนั้นบ่เนี่ย แก้หวัดบ่ดิ เป็นหวัดไหม ยังไดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วัดเนี่ย
ตอนนี้กำลังเตรียม ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารพี่น้อง
ไอ้ไอ้ไอ้แสนเป็นวัดพี่น้องไอ้แสนเป็นวัดเดี๋ยวเดี๋ยว
อันฝนตกลิ้นเหมือนได้เป็นหวัด
อืมแข่งแข่งฝนมาเนาะ
ไปตลาดเหมือนฝนตก
อืมเอา แก้วัด
โอ้ แก้หวัดพี่น้องว่าซั่นโอ้ ไอ้เขยห้วยเม็กเป็นให้แก้หวัด ตันดังคัก
กูมือนี่ แม่งครับไม่เคยมีขึ้นหมดละคนลืมเลิกไปแล้ว บ่ค่อยเข้าไป
เออ สุดยอด ซิมบ่เนี่ยไปชิม ซิมหม่ำ มาชิมเบิ่งบ่ลูก
อันนี้หั่นใส่อันนี้หั่นตะไคร้ใส่ใส่ใส่ยังก่อนเอาไว้แต่กินเพิ่มเที่ยง
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงมาปาร์ตี้
หั่นเป็นแบบอัน
ไอ้
ช่วยใส่ได้
เขยห้วยเม็กกับเขยมักม่วน
บ่ต้องมาหั่นเป็นคำเด้อ หั่นเป็นฝอย
มืดแน่น้อยพออยู่ในครัวกำลังเตรียมอาหารพี่น้อง
ฝอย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 อ่ะ
ตอนนี้
ที่เหมือนไส้ ไรช็อต
เตรียมอาหารกันเนาะ ตอนนี้ อันนี้ต้มยังนี่ หมอยังนี่
นี่เป็น ห้องเนี่ยห้องเนี่ย
โอ้อมเนี่ยพอนะ สมปลาบ่เหลือติแซ่บแก้มไหม
เบิด
โอ้สมปลาเคยแซ่บแซ่บ
เพื่อนเนี่ยไอ้ไปหุ้งเขาวะ ถ้าเบียร์ไป ขวดหนึ่งเบียร์ซ่า ที่ยันซื้อให้
น้ำมันบ่เหลือแต่น่ะของอ่อนมันนี่ของแข็งแต่
นี่น่ะอยู่ในนั้นในทางแข็ง
บ่ โอ้
ยังเงินก็ทำให้
สูตร สูตรแย่วัดคักอีหลีพี่น้องโอ้ แย่วัด ทั้งหมดเสียงเพลง มีทั้งหมดเสียงเพลงบาดเลย เสียงเพลงบ่เข้าเด้อ ฝนตกลิ้นชิวเอาหน่อย พี่น้อง ตอนนี้เตรียมอาหารกันอยู่ กินในครัวจังน้อยผมจังสิ หาออกไป เนาะ เอาอาหารเสร็จแล้วพี่น้องอาหารเสร็จแล้วบาดเนี่ย อาหารเสร็จแล้ว
เก่งคือหยังยางมัดมือเลย
หามาแล้ว วัน กินครอบครัวกินข้าวแลงนำกันนั่นแหละ หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว มาหน้าบ้านโอ้ย กินข้าวแซ่บๆนำกัน
รักเอาย่ายไปก่อนนะ
เมืองร้านเดี๋ยวชายเด็กนั่น
หือ
ก็ยังเสีย
ใช่ล่ะอุ้ยนี่ไง
แต่เพี้ยนลงมาแต่เพี้ยน
นี่เจ้าของมันเกิด
ไม่ได้นี่ไงโอ้นี่เจ้าของมันเกิด เจ้าของมันเกิดตัวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเรา
ค่ะ
สวัสดีค่ะเออเจ๋งเลย สวัสดีค่ะร้านหน่อยพี่น้องร้านหน่อยร้านหน่อย ร้านหน่อย นะครับ ร้านน้อย
ได้นะ
มันเกิดร้านหน่อย
เอา
เอาแก้วแก้วควายแก้วควายโอ้
นาที
เดี๋ยวเอาแก้วควายไหม โอ้โอ้นั่งนั่งพี่น้องบาดเลย
มาค่ะ
ยาย
กิน
นั่งพี่น้อง อันนี้ก็ไอ้เคยไอ้เขยห้วยเม็กเนี่ย กินน้ำกันแหละพี่น้อง นี่ไอ้เขยห้วยเม็ก ไม่กินข้าวแลงนำกันคือเก่าละ
อารวง
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อืม ใกล้ๆกัน
อยากรสอยาก
กินข้าวแลงมันเกิดร้านหน่อยพะ
อาทิตย์
เนี่ย
กินข้าวเหนียว
ใช่ละ
โอ้ข้าวเหนียวกับมีอยู่คน
เหนียวกับมีใจ
หลายแนวหลายอย่างพี่น้อง
มาละเพชรมา
อากาศร้อนมันแก่เล็กน้อยเนาะ
เพชรมาลูกมาเอาอันนี้ลงมาหาพ่อ
แก่น้อยพี่น้อง
มาพี่ลงมาเอา เขาได้ยืดยืดผู้นึงเขาละเพชรมาพี่คางวันยาไปพี่
อ่า
ทางง่ายนี่แม่ทำ
อันนี้อันนี้
เอานั่งนั่งเลย
ไป
นั่งแม่ง
เอาอะไรสิ
เขาคาง
นั่งนั่งแม่ง
ไอ้ก่อนนี่เออแก้วไข่นี่
เอานั่ง
เออเขานี่ร่วมกันเนี่ยหมูเนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวลูกอีผ้าลุย
พอมานั่ง
เอา
ปลานี่ลูกมาคักแก่ตึกเงี้ย
เนี่ย เอา
ได้น้ำไปละ
ทางวันศิษย์ก็
ได้น้ำไป
กะทิเขาก็ไปเคยละ ไอ้นั่นเป็นไม่อยากเขากล้อง
อุ้ย
ใช้อาหารเท่า
เดี๋ยว
นี่อาหารหลายแนวหลายอย่างพี่น้องอาหารก็ได้
อันนั้นมีเครื่องเคียงหรือยัง
เออ
อาหาร โอ้ทั้งออมทั้งอันทอดนั่นพี่น้อง หลายแนวหลายอย่างอยู่ หลายอันหลายแนว
ข้าวมาหน่อย
กินข้าวนำกันพี่น้องเด้อ
อ่ะ
มาเด้อมาเด้อบาทเด้อ
เอา
เอา วันนี้ก็สิไปขอญาติกินข้าวกันพี่น้องบาทนี่กินข้าวแรงร่วมญาติวันเกิดร้านน้อย
นั่งมาอย่างของแท้อยู่หลังอันอยู่ในอัน
นำกัน เอา
ทางน้ำแข็ง
ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่นะครับฝากติดตามไปแสนชาแนลไว้ได้อพี่น้องเด้อส่องหน่อยๆนี่ละ อืมฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนเนี่ย
นี่อิหยังของแท้อยู่ทางน้ำแข็ง
เอาบ่เขา
เอา เดี๋ยวขี่ไปซ้ำนี่นะครับที่จริงครับพี่น้องสวัสดีครับ
นี่ข้าวเหนียวบ่